สวัสดีครับ มาพบกับ Moto Moment นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถซูเปอร์สปอร์ตขนาดเล็กรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Kawasaki นะครับเขาซึ่งก็คือรุ่น แซด เอ็กซ์ โฟร์ อาร์ นะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น Special Model นะครับ เป็น แซด เอ็กซ์ โฟร์ อาร์ SE นะครับอ่ะวันนี้เราจะมารู้จักรถรุ่นนี้กันว่ามันเออมีความพิเศษยังไงนะครับสำหรับเริ่มต้นสำหรับเจ้า Kawasaki แซด เอ็กซ์ โฟร์ อาร์ เนี่ย ถ้าทุกคนดูรูปทรงนะครับ ก็จะสังเกตว่าเออมันอาจจะละม้ายคล้ายคลึงกับเออ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ที่เคยออก ไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งซึ่งแต่ว่าความแตกต่างก็คือรุ่นนี้เท่า ที่สังเกตเห็นเลยก็คือเราจะเห็นท่อที่ยาวขึ้นนะครับ จากเดิมของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยจะเป็นท่อ ที่อยู่ใต้ใต้ตัวรถนะครับ ส่วนต่อมานะครับของเจ้า Kawasaki แซด เอ็กซ์ โฟร์ อาร์ ที่สำคัญเลยเนี่ย ซึ่งทุกคนอ่ะ ก็น่าจะอยากรู้นะครับ ก็คือเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่ให้มาตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเสียงหวานเจี๊ยบที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ ไม่ใช่แค่สี่สูบเสียงหวานเจี๊ยบ รอบมันยังให้มาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบก็สมแล้วกับที่เป็นรถซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ซึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าจากที่ได้ลองลากรอบดูไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาทีเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเสียงมันเรียบเนียนหวานเจี๊ยบตามที่ทุกคนอยากได้นะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นแฟน เป็นแฟนรถสปอร์ต สี่ร้อย ซีซี สี่สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วเนี่ย จากสมัยยุค เก้าสิบ นะครับ เอ่อ เราจะพบว่ายุคนั้นเนี่ย แรงม้านะครับที่ให้มากับรถยุคนั้นเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับ ที่ ที่เป็นรถจดประกอบที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่อะ แรงม้าจะอยู่ที่แถวแถวห้าสิบเก้า แรงม้านะครับ ถ้าใครเป็นแฟนรถ สปอร์ต สี่ร้อย ในยุคนั้นนะครับ แต่สำหรับเจ้า แซด เอ็กซ์ โฟร์ อาร์ รุ่นใหม่นะครับ มันมาพร้อมกับการ boost แรงม้าตามสมัย ตามด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแรงม้ามัน boost ขึ้นไปถึงเกือบเกือบ ยี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับ รุ่นนี้นะครับ มาพกม้ามาที่ เจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ ที่รอบ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบนะครับ แต่ว่าแต่ว่า มีพิเศษกว่านั้นนิดนึงด้วยเทคโนโลยี Ram Air ของ Kawasaki เขานะครับ ที่ยกมาจาก แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ หรือ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ มันสามารถ boost แรงม้าได้อีกนิดนึง บวกอีก สอง แรงม้านะครับ เป็น เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ที่รอบเอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบเหมือนกันนะครับ สำหรับแรงบิดก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ สามสิบเจ็ด นิวตันเมตร กับเศษอีกนิดๆนะครับ ที่รอบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบนะครับ ก็จากที่เล่ามาจะสังเกตได้ว่าเอ้ยแรงม้าเนี่ยมันบวกมันบวกจากรถ สี่ร้อย ยุค เก้าสิบ เนี่ยไปเกือบเกือบ ยี่สิบ แรงม้าเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนสมรรถนะอะไรต่างๆเนี่ย มันเหนือกว่ารถยุคนั้นแน่นอน ก็ต้องบอกว่าใครที่รอคอยรถสปอร์ต สี่ร้อย สี่สูบเนี่ย ซึ่งรอคอยมานานมาก ยี่สิบ ยี่สิบ เกือบ สามสิบ ปีได้เนี่ย ก็ คันนี้น่าจะอยู่ใน wish list เหมือนกันนะครับ ต่อมาเรามาดู riding position ของเจ้า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ กันก่อนนะครับ เมื่อเราขึ้นคล่อมนะครับ ก็จะ ก็จะเห็นได้ว่าเออ riding position เนี่ย ก็จะเป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับเออใครที่คาดหวังความสะดวกสบายจากรถสไตล์นี้ก็ อาจจะ อาจจะ ผิดหวังเล็กน้อยนะครับ แต่ใครที่ถามหาสมรรถนะการควบคุมนะครับ ก็คือต้องบอกว่า riding position เนี่ยคือออกแบบมากำลังดีนะครับ เอาจริง ไม่ได้สปอร์ตก้มจ๋าขนาด ขนาดรถเอ่อซูเปอร์สปอร์ตยุคเก่านะครับ ถ้าใครเคยขี่รถซูเปอร์สปอร์ตขนาด สี่ร้อยซีซี ยุคเก่าเนี่ยเออคือบางคันเนี่ยก็ก็ก้มเอาเรื่องอยู่แต่เนี้ยจากที่ลองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแฮนด์ก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังเอ่อมีมีความสูงนิดนึงรู้สึกเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราขี่ เราขี่ด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ได้ปวดหลังหรืออะไรนะครับ อันเนี้ยอยากให้ลองทดสอบเวลาขี่เร็วๆแล้วมันมีลมมาช่วยยกตัวเราเนี่ยเอาจริงอ่ะการขับขี่ทางไกลก็สบาย ถือว่าน่าจะสบายพอสมควรนะครับ แต่กับการควบคุมนะครับ ก็ต้องบอกว่าจากที่ได้ลองในสนามเนี่ยก็คือการควบคุมเนี่ยก็ คือ ถือว่าพลิ้วคล่องตัว จากไซส์ของมันที่เบานะครับ แล้วก็เอ่อ riding position เนี่ยที่ก็ต้องบอกว่าเออเซตมาดีนะครับ เออพักเท้า อยู่ในจุดที่สามารถเหยียบได้เหยียบได้ ให้ความรู้สึกเสถียรนะครับ ให้ความรู้สึกแนบกับลำตัวนะครับ ตรง shape ถังนะครับ ก็มีความเว้าที่รองรับกับสรีระนะครับ ตามแบบรถสมัยใหม่นะครับ ต้องบอกว่าก็ไม่ไม่ได้มีความติดขัดใดๆนะครับ กับเรื่องสรีรศาสตร์ ท่านั่งการบังคับควบคุมของรถรุ่นนี้ครับสำหรับ feeling การขับขี่ในสนามพีระนะครับ ที่เราได้มาลองนี้นะครับจากและจากที่เคยได้สัมผัสกับ แซด เอ็กซ์ โฟร์ อาร์ ในสนามพีระเซอร์กิตนี่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าความรู้สึกที่ได้จากเจ้า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เนี่ยก็คือเอ่อจะค่อนข้างเบากว่าเนี่ยเล็กน้อยนะครับ แต่ในเรื่องเอ่อการควบคุมหรืออะไรเนี่ยก็คือสืบทอดค่อนข้างสืบทอด ดี เอ็น เอ กันมาละม้ายคล้ายคลึงเลยนะครับ ในเรื่องเทอมของการควบคุมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือต้องบอกว่า สมรรถนะโช้คอัพสมรรถนะเบรกสมรรถนะ การควบคุมต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่า ถ้า ถ้าไม่ขี่พร้อมๆกันนะครับ คือก็ถือว่า ใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับสนาม สนามที่ไม่ใหญ่มากอย่างพีระนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าเจ้า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เนี่ย สามารถตอบโจทย์ได้ ได้ครบถ้วนนะครับ ในการขับขี่ในสนาม นะครับ เอ่อสำหรับเอ่อในเทอมของในเทอมของ feeling ที่ได้จากโช้คหรือเบรก ในชุดหน้านะครับ ก็คือให้ความรู้สึกว่าเสถียรนะครับเสถียรมากนะครับสำหรับเอ่อช่วงล่างหน้าที่ให้มาเนี่ยเป็นโชว่า เอส เอฟ เอฟ บี พี แบบสามารถปรับ preload ได้แล้วข้างในเนี่ยมีการ set up ใหม่เมื่อเทียบจากเอ่อ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ แล้วก็เบรกหน้าเนี่ย จาก แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยที่เป็นจานเบรกแบบเดี่ยว อันนี้เป็นจานเบรกแบบคู่นะครับ เป็นจานเบรก semi floating disc นะครับ ขนาด สองร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรสองใบนะครับ ต้องบอกว่า feel การเบรกเนี่ย คือดีงาม ครับ คือถ้ากำถ้ากำหนักๆเนี่ยรับรองว่าถ้าความเร็วไม่มากเนี่ย น่าจะเอารถตีลังกาได้เลยนะครับ คือ ก็เหมือน แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ที่ feel การเบรกอะ ดีมากอยู่แล้วพอมาเจอรุ่นนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ สำหรับช่วงล่างหลังนะครับ ก็คือตอนนี้ที่ให้มาก็เป็นโช้คเดี่ยวนะครับ แบบวาง
นักแข่งใหม่ของพี่รุ่นขวาน
วางนอนหน่อยนะครับคือ จากที่
จัดการรายชื่อของ user ให้จอยหน่อยสิ
จากความรู้สึกก็คือ รู้สึกว่าเออตัวรถก็เสถียรตาม
พี่จะได้ไม่
มีความเสถียรในโค้งนะครับ ตามสไตล์รถซูเปอร์สปอร์ตเมื่อเมื่อประสานกับเครื่องยนต์ที่เรียบเนียนแล้วเราเข้าสามารถเข้าเร็ว ออกได้เร็วออกได้เนียนนะครับทำให้การเข้าโค้งในสนามนะครับ เอ่อเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับสำหรับความต่าง เมื่อเทียบกับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ อย่างแรกเลยที่รู้สึกก็คือเครื่องยนต์นะครับ มีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นแน่นอนสำหรับสำหรับเจ้า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ก็แน่นอนจากแรงม้าจาก ซี ซี ที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับทำให้รู้สึกว่าการตอบสนองในรอบในรอบต้นและกลางเนี่ยดีขึ้นจากมากกว่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ พอสมควรนะครับ แล้วก็อย่างที่สองที่มันแตกต่างอัพระดับขึ้นมาเลยก็คือชุดเบรกหน้านะครับ ซึ่งชุดเบรกหน้าเนี้ยมาพร้อมกับ จานคู่ ซึ่งจานคู่เนี่ย อันนี้ชัดเจนเลยว่าเมื่อเทียบกับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ที่เป็นจานเดี่ยวนะครับ คือแรงเบรกเนี่ยรู้สึกได้ชัดเจนว่าเอ้ยอันนี้มีแรงเบรกมากกว่าสามารถทิ่มเข้าโค้งได้หนักกว่านะครับ ถ้าใจกล้าพอนะครับ กับ ซี ซี ที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ แน่นอนก็ต้องจ่ายน้ำมันมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ จากเรือนลิ้นเร่งขนาดเอ่อสามสิบมิลลิเมตรนะครับ ก็ต้อง up size ขยายใหญ่เติมน้ำมันให้เขานิดนึงนะครับ เป็น สามสิบสี่มิลลิเมตร ในชุดล้อนะครับ และก็ชุดยางนะครับ จะมีความต่างกับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ คือล้อหน้านะครับ จะ up size ขึ้นมานะครับ เป็นยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็เหมือนรถซูเปอร์ไบค์ขนาด หกร้อย หรือ พัน ซีซี ทั่วไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นยาง เป็นยางไซส์ยอดฮิตสำหรับรถซูเปอร์ไบค์รถซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ส่วนยางหลัง up size ขึ้นมาจาก แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ อีก หนึ่งไซส์นะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ทำให้เราสามารถเทโค้งได้มากขึ้นนะครับ มีหน้าสัมผัสยางที่เพิ่มขึ้น อีกนิดนึงนะครับ สามารถ lean ได้มากขึ้น สำหรับยางติดรถ Dunlop Sport Max ที่ติดรถมานะครับ จากความรู้สึก feeling กับสนาม track พีระนะครับ ก็คือให้ความรู้สึกว่าเกาะถนนดีนะครับ เกาะเกาะ track ได้ดีนะครับ ไม่มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันจะ มันจะลื่นหรืออะไรเลย ถือว่าเป็น เป็นยางติดรถที่ค่อนข้าง ค่อนข้างให้มาได้เหมาะสมกับตัวรถ ครับสำหรับเรือนไมล์ ที่ให้มากับเจ้า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับ จะพบว่าเออมี มีความแตกต่างจากเจ้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ที่ออก
นี่คือรวบยอด
มารุ่นแรกตอนแรกนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นเรือนไมล์แบบเข็มกวาดนะครับ
กลุ่มลูกค้ากลุ่มสุดท้าย
แต่ตอนนี้จะเป็นเรือนไมล์แบบ
หลังจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มของตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ kawasaki นะคะ
เอ่อทีเอฟทีนะครับหน้าจอสี นะครับซึ่งก็ให้สีสันสวยงามมีข้อมูลครบถ้วนนะครับ เรือนไมล์จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ เป็นแบบใช้งานทั่วไปกับแบบ race นะครับ ซึ่งในแบบใช้งานทั่วไปจะสี จะเป็นเรือนไมล์สีขาว แต่แบบ race เนี่ยจะเป็นเรือนไมล์สีดำนะครับ แล้วก็จะแสดงผลเฉพาะข้อมูลที่ เรามักจะดูกันตอนขับขี่แบบ racing กันใน track หรือสนามแข่งนะครับ ซึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าเจ้าเรือนไมล์ เจ้าเรือนไมล์ตัวนี้ คือต้องบอกว่า มีข้อมูลที่ครบถ้วนตอบโจทย์นะครับ มองง่ายชัดเจนกว่ายุคยุคที่เป็นเรือนไมล์เข็ม พอสมควรนะครับ นอกจากเรือนไมล์สีแบบ ที เอฟ ที แล้วเนี่ย ยังมาพร้อมกับระบบการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ที่ชื่อว่า Rideology นะครับ อันนี้ก็คือสามารถเราสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวรถนะครับ ข้อมูล จี พี เอส การขับขี่หรือการ setting อะไรต่างๆนะครับ อันนี้สามารถ
พี่สื่อมวลชนท่านไหน
สามารถเชื่อมต่อกันด้วยบลูทูธ
เดินทางกลับ
ได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีจาก
เลยนะคะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
kawasaki ที่ เริ่มจะเป็น standard ใน
มา
สำหรับหลายๆรุ่น
ร่วม ท้ายด้วย
ครับนอกจากเครื่องยนต์สี่ร้อยซีซีสี่สูบ
รอยเทียนลุนะคะ
สิบหกวาล์ว เอ่อ เรามาดูที่
ตามด้วยสี ด้วยรถ
ระบบเกียร์ของเขากันนะครับ ซึ่งถ้าต้องบอกว่าระบบเกียร์ที่เขาให้มานะถ้าเป็นในรุ่น Special Edition หรือรุ่น SE นะครับ จะให้เกียร์ Quick Shift ที่ ทำงานทั้ง Up Shift และ Down Shift นะครับ ซึ่งทำงานที่รอบ
คำนึงถึงความ
มากกว่า สองพันห้าร้อย รอบ จากที่ได้ลองมาในสนามนะครับ ถือว่าการ Up Shift หรือ Down Shift เนี่ยถือทำงานได้เรียบเนียนพอสมควรนะครับ ซึ่งซึ่งสำหรับใครที่รักการขับขี่ในสนามเนี่ยก็ต้องบอกว่าควรจะเลือกโมเดลที่เป็น SE นะครับ เพราะมันมาพร้อมกับ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลง ซึ่งการที่ Quick Shifter Up Down มาในรถขนาดเล็ก และมีแรงม้าระดับนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจ ในท้ายที่สุดรถรุ่นนี้เหมาะสมกับใครนะครับ น่าจะเหมาะสมสำหรับคนที่ค้นหาความแรงในแบบซูเปอร์สปอร์ตไซส์เล็กนะครับ ขนาด สี่ร้อย ซีซี ขับง่ายควบคุมง่าย เหมาะสำหรับสาย racing เริ่มต้นนะครับในสนาม
หลังจากจบกลุ่มลูกค้า
นะครับ สำหรับ
นะคะ
โมเดลที่ทาง kawasaki นำมาขายนั้นมีอยู่สอง
กลุ่มของ ยก ไป
รุ่นนะครับ คือรุ่นธรรมดานะครับ ซึ่งราคาของรุ่นธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็น Special Edition นะครับ หรือรุ่น SE เนี่ยซึ่งมาพร้อมกับ Quick Shifter มาพร้อมกับ ยู เอส บี มาพร้อมกับการปรับ preload โช้คหน้าได้นะครับ แล้วมาพร้อมกับ Frame Slider นะครับ รุ่นนี้จะ ก็จะอัพราคาขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าแค่ Quick Shifter เนี่ย แล้วก็การปรับ preload ของโช้คหน้าได้เนี่ย แค่นี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วครับ ใครที่ คิดว่าสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ชอบรถซูเปอร์สปอร์ตที่มีหน้าตาสวยงาม แล้วก็การขับขี่ที่เหมาะสมกับ ในสนามแข่งนะครับ รุ่นนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ ลองมาทดสอบกันดูนะครับ ที่ได้ที่ kawasaki dealer kawasaki ตามจังหวัดต่างๆนะครับ วันนี้ Moto Moment นะครับ ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ